ไม่พอ ก็อย่าลืมนะครับ เรามาร่วมกิจกรรมตรงนี้แล้วอยากไปเที่ยว อยากไปสนุกสนานนะครับ พร้อมหรือยังครับ อ่าบางท่านพร้อมแต่บางท่านยังไม่พร้อมเนาะถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับ ไม่มีที่ไหนจะสวยงามในในส่วนของจังหวัดยโสธรวันนี้ เราชาวอำเภอกุดชุมนะครับ ร่วมกันปล่อยโคมไฟนะสามร้อยดวงบนท้องฟ้าความสง่างามตรงนี้แหละ
นกอดวัดวัดเวียงคนดี ที่กอดเมื่อเดือนเมื่อปี เศร้าเสียทีเศร้ากอดตัว โยลูกโย ปีหน้านายกจักรพงษ์แก้วโชติเพิ่นสิมาจัดอีก
สำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมในวันออกพรรษานะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมเนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีประมาณปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วฮะ นะครับโดยกิจกรรมหลักๆของพวกเราเนี่ย จะเป็นเรื่องของการที่ให้พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันออกพรรษาเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำบุญถวายพระทหารเพลแล้วนะครับช่วงตอนเย็นเนี่ยเราจะมีการประกวดพาแรงนะครับก็คือประกวดอาหารมื้อเย็นร่วมกันนะครับโดยการจัดเป็นขันโตกนะฮะเพื่อ ถือว่าเป็นภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นซึ่งการประกวดมีสองอย่างคือประกวดในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ให้รางวัลเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติความอร่อยนะครับอันนี้คือเป็นโครงการที่พวกเราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งหลังจากนี้ครับพี่น้องครับจะมีการแข่งขันเรื่องของส้มตำลีลานะครับด้านหลังที่เห็นอยู่นี่เนี่ยคือเป็นการเตรียมความพร้อมของพี่น้องประชาชนนะครับจากทุกหมู่บ้านนะครับทั้งหมดสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะมีการแข่งขันส้มตำลีลาด้วยกันนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการแข่งขันแบบพร้อมกันเลยนะครับบรรยากาศในช่วงนั้นจะมีความสนุกสนานและอบอุ่นมากนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจริงๆไฮไลท์สำคัญนะครับในค่ำคืนนี้นะครับหลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้ทำการ เปิดนะครับอย่างเป็นทางการแล้วเราจะมีการดับไฟบริเวณงานลงทั้งหมด เพื่อที่ทำการปล่อยโคมไฟนะครับ เป็นโคมลอยเป็นพุทธบูชาประมาณ สามร้อย ดวงนะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศในช่วงนั้นเนี่ยสวยงามมากนะครับ เราทำต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายรายการหลังจากพิธีเปิดเราจะเปิดการแสดงในค่ำคืนนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งด้วย รำวงย้อนยุคนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์รำวงย้อนยุคเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เพราะว่ารำวงย้อนยุคไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะรำวงหรือสาวรำวง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเจ้าภาพทั้งหมดเลยนะครับ ที่ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน